สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแปลงต้นสัก หลายคนถามว่าทำไมถ่ายแต่แปลงต้นสัก ก็มีแต่แปลงต้นสักอะ <laughs> แปลงอื่นกำลังใส่น้ำกำลังหยอดใหม่นะครับ กำลังเตรียมหยอดว่างั้นเถอะ ตอนนี้10ไร่ ผมเตรียมยูเรียไว้แค่ลูกเดียวนะครับ ก็คือ หว่านรอบหนึ่งรอบผมจะแบ่งเป็น3รอบนะครับ รอบละ4ลูกไม่เกิน5นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรอะไร ตอนนี้ผมใส่นะครับรอบแรกก็คือ ใส่21 1ลูก ยูเรีย5กิโลอินทรีย์5กิโลนะครับ ผสมกันแล้วก็พ่นนะรอบแรกนะ คือแปลงข้างๆอ่ะเขาใส่แต่ยูเรียก็เขียวเลยครับเขียวดำมืดเลยแต่อันเนี้ยผมใส่ ในปริมาณที่น้อยเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ 10% มาดูว่าเขียวเปล่าครับ คือตอนแรกเนี่ยเขียวนี่เพิ่งจะเขียวนะครับ คือมันก็เขียว เนี่ย ให้ดูว่าเขียวไม่เขียวอะนะครับเนี่ยเขียวไหมล่ะ ไอ้ตรงที่มันเป็นเหลืองๆอะหญ้าแห้วหมูมันเยอะเห็นไหมเห็นเป็นแนวเป็นแนวไหม เนี่ยแห้วหมูนะครับดงแห้วหมูตอนนี้ก็กำลังกำจัดนะครับเดี๋ยวถ้าไม่อยู่ก็ไล่ล่องเสียนะครับ ปุ๋ยนะครับที่ผมใช้ ผมไม่ได้ใช้สูตรเลยนะผมใช้21ยูเรียอินทรีย์นะครับ เนี่ยวันนี้ก็มาพ่นรอบที่2ละ ก็เตรียมไว้5ลูกรอบที่แล้วก็หมดไป4ลูกกว่านะครับก็พ่นๆไปเถอะนะครับ ไม่ได้หยอดอะไรมากมายนะพ่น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 นะครับ แล้วก็ฉีดยาตามตูดนะครับ ฉีดยา หนอนฮอร์โมนจับใบนะครับ ยาไม่ฉีดละ30 วันเนี่ยนี่ฉีดยารอบ5นะครับรอบ5แล้วนะ ถึงได้ประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าฉีดรอบ2รอบนะครับปกติมันฉีดแค่ไม่เกิน3รอบอะเนี่ย นี่รอบ5แล้วนะครับ สูตร ปุ๋ยรอบ2นะครับเหมือนเดิม ไม่คิดอะไรมากครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่ง ไม่คิดอะไรมาก ไม่คิดอะไรมากเลย เอา2100เป็นหลัก เราจะเพิ่ม15หรือจะเพิ่มยูเรียหรือจะเพิ่ม ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ผมก็พ่นทุกรอบอะนะครับพ่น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  ข้าวโพด ผมไม่ได้หยอดรองพื้นนะครับ ไม่ได้หยอดรองพื้นนะ11ไร่เนี่ยไม่ได้หยอดรองพื้นนะครับก็ดูประมาณนี้เห็นไหม31วัน32วันนะครับนี่นะ ถ้ามุมนู้นน่ะเมื่อกี้เดินไปฉีดยานะครับ ให้เขาพ่นน้ำหน้าแล้วเราก็ฉีดยา เราอย่าไปฉีดยาแล้ววันรุ่งขึ้นก็พ่นปุ๋ยบ้างอะไรบ้าง อย่าไปทำอย่างนั้นครับ ผมจะฉีด ทีหลังสุดก่อนให้น้ำนะครับเพราะอะไรเพราะเวลาคนใส่ปุ๋ยอ่ะมันจะเดินลูดยาไงครับ ยาที่เขาเกาะอยู่ในใบอ่ะนะคนงานปุ๋ยก็จะเดินลูดลูดลูด มันก็ไม่ดีถูกไหม <coughs> ไม่ดีนะครับ ให้ยืนพื้น 2100 ไว้นะครับเพราะอะไร ใส่ยูเรียต้นมันไม่แก่งครับต้นมันไม่เหนียว มันโตช้ากว่ายูเรียก็จริงนะครับเขียวช้ากว่ายูเรียก็จริง แต่นะครับแต่ นะครับ เขาจะเขียวอยู่ได้นาน เหมือนกับเรา ยูเรียเปรียบก็เหมือนโจ๊กอะ เวลาเรากินโจ๊กกินง่ายไหม อิ่มเลยใช่ไหม แต่อิ่มแป๊บเดียวถูกไหมครับ ส่วน 2100 เนี่ยผมเปรียบเสมือนข้าวเหนียวแล้วกัน นะครับ พอกิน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 ไปกินไปกินไป ร่างกายก็ยังไม่ค่อยย่อยนะครับถ้าเปรียบ กับโจ๊กเนี่ยโจ๊กจะย่อยจะดูดซึมได้เร็วกว่าจะเห็นผลดีกว่านะครับแต่อยู่ไม่ได้นานแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวเหนียวเนี่ยนะครับ เขาจะอิ่มนาน แล้วอยู่ถึงรอบต่อไปนะครับ แล้วก็ เวลาเราใส่ยูเรียเนี่ย สังเกตนะครับ ใบเขาจะกรอบเวลาลมโยกลมพายุมามันจะไม่ต้านมันจะไม่ลู่ลมมันจะต้านลม ต้านก็หมายความว่ามันยืนต้นเสร็จปุ๊บลมโบกนิดเดียวมันก็หักนะครับมันไม่อ่อนพลิ้ว ท้าเลยนะครับคุณใส่ยูเรียอย่างเดียวเนี่ยกับอีกฝั่งหนึ่งใส่ 2100 กับปุ๋ยสูตร15ก็ได้16 8ก็ได้ หรือผสมยูเรียนิดหน่อยแล้วก็ผสมอินทรีย์ก็ได้ ผมท้าเลยถ้าพายุมาปลูกวันเดียวกันเลยกันเหมือนแต่ปุ๋ยไม่เหมือนกัน ยูเรีย แปลงที่ใส่ยูเรียจะมีโอกาสล้มสูงกว่า เนี่ยไม่ต้องแปลงต่างกันหรอกก็แค่ไร่นึงสลับก็ได้คุณดูก่อนครับยูเรียจะโตกว่าหน่อยนึงแต่ยูเรียจะผอม ทั้งๆที่พันธุ์เดียวกัน ยูเรียจะสูงชลูนะครับเหมือนคนผอม เปรียบไงดีวะเนี่ย ใส่ยูเรียมันก็เหมือนเลี้ยงคนผอมอะ เลี้ยงเหมือน เด็กเนิร์ดอะผอมสูงใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ <laughs> ถ้าใส่21เนี่ยก็เหมือนบำรุงเหมือนนักกล้ามอะเราจะเล่นกล้ามอะ เราไม่เน้นความสูงเราเน้นกล้ามเนื้อเราเน้นความแข็งแรง เราจะไม่เน้น การเจริญเติบโตจนมากเกินไปนะครับแล้วจะรู้ได้ไงอ่ะ จะรู้ได้ไง ก็ดู ศึกษา ถ้าเราทำเองเราคิดเองเรากว่าจะเรียนรู้ได้จบ กว่าจะรู้ว่าไอ้ต้นประมาณเนี้ยมันต้อง ใส่ปุ๋ยอะไรต่อปริมาณเท่าไหร่สูตรอะไร ถึงตอนนั้นเราจะรู้แล้วเราก็เจ๊งค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ นี่ก็เจ๊งมาตั้งกี่รอบนะครับ ใส่ยูเรียนี่แหละเนี่ยรอบที่ผ่านมา ใส่ ยูเรียไร่ละลูกเลย ผมใส่ยูเรียไร่ละลูก นะครับหน้าหนาวอากาศเป็นใจหมดเลยก็ยังไม่ได้ข้าม 1.7 เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะบอกว่ายังไงอะปุ๋ยใส่ปุ๋ยเยอะไม่ได้หมายความว่าจะได้เยอะ เพราะอะไรถึงผมถึงบอกแบบนั้นล่ะเพราะอะไรนะครับ ผลการทดลอง รอบแรกเนี่ยป้อนเลยครับไร่ละลูก ตอนทำรุ่นนะป้อนเลยไร่ละลูกเขียวจริงดำจริงนะครับดำไปเลย แต่มันจะไปอ่อนช่วง30 35 30ถึง35นะครับมันจะอ่อน เฮ้ยเราใส่ไร่ละลูกเชียวนะ ทำไม35แล้ว อาการมันอ่อนนะครับมันเขียวดำมืดมาตั้งแต่แรกแต่มันอ่อนมันไม่ถึงปุ๋ยรอบที่2 45ที่เราตั้งใจไว้เพราะอะไร คุณนึกสภาพดูดีๆคุณนึกสภาพตามผมนะครับ นึกสภาพตามผมนะ เวลาคนเราอ่ะ เราจะให้ใครกินข้าวสักชามหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าเราให้เด็กกินข้าวชามหนึ่ง ชามกะละมังหนึ่งเนี่ย คิดว่าเด็ก ขวบ2ขวบจะกินหมดไหม ถูกไหมถ้าเราให้เขากินข้าวกินชามมากะละมังหนึ่งเนี่ยนะครับ เขาก็กินไม่หมด พอกินไม่หมดข้าวมันก็เสียใช่ไหมมันก็ระเหยเหมือนกันปุ๋ยมันก็ระเหย นึกออกไหมครับ แต่ถ้าเราป้อนค่อยๆป้อนค่อยๆป้อนค่อยๆป้อนใส่น้อยๆแต่ใส่หลายๆรอบนะหลังจากที่เราใส่2รอบแล้วก็กลายเป็น3รอบนะไม่เกิน4นะครับ ก็ป้อนเข้าไปไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะพอประมาณแล้วก็ดูอาการเขาเอาว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไง นะครับ ดูการเจริญเติบโตว่ามันเป็นลักษณะไหนแล้วก็ บำรุงเอาว่าเราจะเอายูเรียบวกปริมาณเท่าไหร่ ให้เรา21เป็นหลักนะครับแล้วก็สูตร หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน แล้วก็ฮอร์โมนพวกน้ำหมักอะไรเงี้ยเราสามารถทำเองได้ ไปซื้อกากน้ำตาลมามีทั่วไปนะครับมีหัวเชื้อ EM อะไรพวกนี้ เอาอะไรมาหมักล่ะผลไม้ก็ได้นะครับจะให้ดีก็เป็นพวกไนโตรเจนสูง มีอะไรไนโตรเจนสูงอ่ะกล้วยใช่ไหม กล้วยผักตบพวก พืชเขียวอ่ะนะครับ หยวกกล้วยอะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ต้องพิจารณาว่าเราจะใส่อะไรทำยังไงต่อนะครับแล้วเราต้องเรียนรู้จนมันมองให้ออกว่ามองปลาดไปเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อนะครับจะใส่ปุ๋ยสูตรไหนปริมาณเท่าไหร่เวลาไหนนะครับ ไม่งั้นอ่ะเจ๊งนะไม่งั้นเจ๊งเจ๊งแน่นอน ไม่งั้นเจ๊งเลยนะครับ นี่คือการความสำคัญของการใส่ปุ๋ย ใช่ไหม คลิปก่อนก็บอกแล้วไงว่า ความสำคัญของการเก็บหญ้า ถ้าหญ้าเราฉีดไม่ตายไม่สลบเราใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยไปก็ เท่านั้นถูกไหม ใส่ปุ๋ยไปก็ เหมือนเดิม หญ้าก็งามเหมือนเดิมนะครับเนี่ยมันก็เป็นปัญหานะครับ เรายิ่งใส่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 หญ้าก็งาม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  ถ้าเราไม่เก็บอีกเฮ้ยเราไว้งั้นแหละเดี๋ยวหญ้าเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวข้าวโพดมันก็คุมดิน ที่ไหนได้ใส่น้ำไปใส่ปุ๋ยไปข้าวโพดก็ไม่โตไม่โตเหลือง40-50 วันก็แล้วยังไม่ท่วมหัวยังไม่เพียงคอยังไม่150 เซน170 เซนยังเมตรเดียวพอ60-65 วันปุ๊บดอกออก ยังโตไม่ท่วมหัวเงี้ยยังไม่ถึงเมตร50เลยเงี้ย มันก็เจ๊งนะครับ แต่กลับกันถ้าเราอัดยูเรียอย่างเดียวอัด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  มันก็สูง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 นะครับ สูงเรื่อยสูงเรื่อยสูงเรื่อยเขียวเขียวสูงเรื่อยพอ2 เดือนเสร็จ2 เมตรกว่า นะยอดยังเอื้อมไม่ถึงแล้วดอกยังออกเลย ดอกยังไม่ออกเลย เรียบร้อยนะครับมันก็ สู้ก็มันก็ไม่ไหว มันสูงฝักก็อยู่สูงเล็กเวลาลมมาอะไรมามันก็ล้ม มันไม่ได้แล้วครับเราต้อง เลี้ยงเหมือนเลี้ยงนักกล้ามอะเลี้ยงนักกล้ามนะเน้นความแข็งแรง เนี่ยแล้วถามว่า21มันเขียวไหมล่ะเนี่ย รอบที่แล้ว11ไร่ใส่2100ไป4ลูกยูเรีย20กิโล นะครับ ยูเรีย20กิโล แล้วก็อินทรีย์20กิโลนะครับ ผมจะมีขันตักอ่ะขันตวงเนี่ยขันตวง ขันตวงขันหนึ่งก็โลนึงนะครับก็5ตัก4ตัก5ตักนะ ไม่ต้องไปตวงชั่งอะไรขนาดนั้นก็ตวงวัดดูมาจากบ้านแล้ว อินทรีย์ประมาณนี้กิโลกิโลกิโลถูกไหม อย่าง ปุ๋ยยูเรียมันเบาเงี้ยแล้วก็6ตักอะไรพวกเนี้ย ก็ประมาณเอานะครับ ไม่เกิน 5-6 โลหรอกใส่ใส่ใส่ไปแล้วก็คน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 แล้วก็พ่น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  แค่นั้นเองครับ แค่นั้นเอง อ่ะไม่เชื่อเนี่ย ไม่เชื่อผมใส่อะไรเนี่ยก็ เนี่ยเห็นไหมแห้วหมูเยอะเนี่ยมันจะเหลืองมันไหมหญ้าเยอะ ถ้าเอาหญ้าไม่อยู่นะ ไม่ฟื้นนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมใส่เสร็จใช่ไหม ผมฉีดยาเสร็จแล้วผมก็น้ำตามพอน้ำตามเสร็จนะครับ พอน้ำตามเสร็จเนี่ย พอน้ำตามเสร็จ ผมก็จะเว้นไว้1ปุ๋ย1รอบนะครับแล้วใส่รอบหน้าก็แล้วก็เก็บปุ๋ยรอบสุดท้าย แต่รอบหน้าเนี่ยตรงไหนเหลืองเราก็จะเอาปุ๋ยมาพ่นเสริมนะครับ เนี่ยก็มีอินทรีย์ ที่ร้านเนี่ยเห็นไหมก็เหลือครึ่งลูกนะยูเรียก็เหลือครึ่งลูก เนี่ย แล้วนี่ก็2100นะครับมีแค่นี้เอง3สูตร เครื่องพ่นก็พ่นธรรมดาเนี่ยปลายพ่นก็3ทางธรรมดาเนี่ย3ทางก็สั่งกันได้นะครับ โทรมาหรือจะยังไงก็ได้เนี่ย3ทางก็พ่นไปข้างๆพอแล้วพอแล้วกลับไปแล้วลูกพี่ นี่ก็พ่นได้3ไร่เลยนะมาแค่ชั่วโมงเดียวมาตั้งแต่8 6 โมง พรุ่งนี้ เนี่ย เริ่มแห้งแล้วเนี่ยตรงไหนที่มันเหลืองมันอะไรเนี่ยมันก็เป็นแอ่งเห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่แอ่งตรงนี้ไม่ใช่แอ่ง น้ำรั่วนะครับนี่จุดต่อ น้ำก็ซึมเข้าไปนะครับ น้ำมันก็ซึม มีอะไรอีก การใส่ปุ๋ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ต้องให้มันมีความชื้นบ้างนะข้างล่างไม่ใช่ดินขาวโพลนข้าวโพดเหี่ยวแล้วใส่ปุ๋ย ข้อดีของ 2100 อีกหนึ่งอย่างก็คือสามารถพ่นแห้งได้แล้วใส่น้ำตามได้ แต่ถ้ายูเรียมันจะระเหยนะครับถ้าเราไม่ใส่น้ำเลยนะ 3-4 วันโดนอากาศน้ำค้างอะไรมันก็จะระเหยออก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความชื้นดีๆแล้วใส่ยูเรียมันก็เป็นการแก้ปัญหาได้ดีนะ มันแก้ปัญหาได้ดีนะครับทำให้มันเขียวแบบนี้ เนี่ยให้มัน30 วันให้มันได้ประมาณเนี้ย ต้นเขาก็เริ่มแต่งหญ้าก็ตายเนี่ยเริ่มตายแล้วเนี่ยต้นเขาก็เริ่มแต่งตัว แต่งตัวยังไงเริ่มแบเริ่มเนี่ยคุณดูครับเริ่มแบเริ่มแบนเริ่ม เป็นผู้เป็นคนละนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนเด็กก็14 15เนี่ยกำลังหัวเรียวหัวต่อกำลัง จะไปทางไหนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าระยะ2 เดือนเนี่ย เปรียบเสมือนคนอายุ40 45แล้วเนี่ยมันก็ ทำอะไรมันก็ยากแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็ยากแล้ว เนาะ พอ เราทำต้นไม่ดีเราทำอะไรไม่ดี เสร็จปุ๊บ ผลผลิตมันก็ไม่ดีไงครับ ถูกไหม พอทำต้นไม่ดีฝักมันก็เล็กครับ ทั้งๆที่เราหยอดมาแบบ หยอดอย่างดี นะอันนี้กล้องมันดันแสงแล้วนะครับตอนนี้มันทุ่มแล้ว ประมาณนี้ประมาณนี้ใครสงสัยก็เดี๋ยวติดตามรับชมตอนต่อไปแล้วกันขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ